สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมนำมาพบกับบอนใบยาวที่มีความสวยงามและดุดันในตัวเดียวกัน ชื่อว่าเทราปตีครับเพื่อนๆครับ เทราปตีนะครับเป็นบอนใบยาวที่มีความสวยงามของสีสันนะครับและความคมเข้มของเส้นใบกระดูกใบชัดเจนมากครับดูครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ใบยาวนะครับ หูฉีกถึงสะดือครับ นี่ทรงใบทรงต้นนะครับ นี่กระดูกดำ เส้นใบดำนะครับบนพื้นใบที่มีสีชมพูและมีเหลือบดำตามขอบใบ แล้วก็ตามพื้นใบด้วยนะครับวิ่งพล่าสีดำวิ่งเต็มไปหมดเลยนะครับ มันงามจริงๆครับนี่ครับผมว่า เพื่อนๆครับต้นนี้อยากจะ ให้เพื่อนๆแบบหาไว้สักต้นนึงครับว่าเพราะว่าสวยจริงๆ ก้านนี้ออกเป็นสีเขียวอมน้ำตาลนะครับพออายุมากๆขึ้นก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มจนออกถึงดำนะครับ ดุครับเป็นสีดุแต่พื้นใบบางทีมันมีสีขาวและชมพูขึ้นมามันทำให้มีความอ่อนโยนในความเข้มแข็งของสีนะครับมันเป็นความดุดันที่ผมว่า ดูเอาเองเลยดีกว่านะครับนี่ครับเห็นไหมฮะมี บางทีก็มี เหลือบแดงขึ้นมาเหลือบชมพูขึ้นมาในพื้นผ้าที่เป็นเส้นเล็กๆสีน้ำตาลนะครับดูกระดูกกับเส้นใบนะครับ โหชัดเจนคมขำเลยครับมันเป็น อะไรที่แบบ มันไม่น่ามารวมกันได้พอมารวมกันปุ๊บมันเป็นความ เข้มแข็งในความนุ่มนวลนะผมว่ามันสวยครับอันนี้ครับเนี่ยมีเหลือบน้ำตาลด้วยนี่แล้วต้นเล็กๆเนี่ยก็เป็นนี่กระดูกเขียวนะครับกระดูกเขียวบนพื้นสีขาวหรือจะเป็นพื้นสีชมพูนะครับ บางต้นนะครับใบจะออกม้วนๆนะครับบางต้นผมดูแล้วแบบโหเหมือนแผงเป็นม้วนแบบเหมือนคุณหญิงท้องม้วนเลยก็มีนะครับเพื่อนๆครับลองหาดูกันนะครับเทราปตีนะครับต้นนี้ครับสะสมครับผม อ้าวครับชมบอนสีให้มีความสุขนะครับต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้เป็นกำลังใจกันแบบนี้นะครับผมจะพยายามหาบอนสีดีๆมาให้ชมกันเรื่อยๆไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้กันและพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสวนบอนสีคุณธรรมสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ